มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนนะครับประเด็นร้อนในวันนี้นะครับเป็นประเด็นร้อนที่เกี่ยวเนื่องกับ เรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นอยู่ทางด้านสื่อนะฮะจากทางด้านแฟนเพจนะครับ ไปมีการพูดมีการแชร์กันบอกว่าคุณยายท่านหนึ่งพาหลานซึ่งคุณพ่อเป็นไทยคุณแม่เป็นลาวนะครับมารักษาตัวตาปูดนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์และบอกว่าทางด้านหมอไม่รับรักษาเพราะว่าเป็นลูกคนต่างด้าวไม่มีสิทธิ์ให้ไปรักษาอยู่ที่ ประเทศเพื่อนบ้านเหมือนกันครับโอ้กลายเป็นเรื่องดราม่าที่มีคนโพสต์ข้อความโจมตีโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เป็นอย่างมากจนกระทั่งเมื่อวานนี้ทางท่านผอ.เองคือนายแพทย์มนชัยผอ.โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์เองก็ต้องรีบแก้ข่าวนะครับทันทีครับว่าที่จริงแล้วเหตุการณ์เป็นอย่างไรครับนี่ก็เป็นประเด็นร้อนเรื่องแรกที่นำมาฝากกันนะครับ ทีนี้เราก็จะย้อนรอยก่อนนะฮะก่อนที่จะมาถึงคำชี้แจงของท่าน ผู้ในการนะครับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ย้อนรอยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมามันมีมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับเกิดจาก เว็บไซต์นะฮะหรือว่าแฟนเพจ ทางก็คือ แฟนเพจของอุบลเราเนี่ยครับไปลงข่าวนี้ครับนะฮะอ่ะเราไปดูกันนะครับในส่วนของทางด้านข่าวคราวนี้ครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ สัปในสัปดาห์นี้แหละครับแล้วก็มีการแก้ข่าวเป็นที่เรียบร้อยครับ ผมนำมาจากทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์นะครับเริ่มต้นจากทางด้าน ข่าวที่เป็นต้นฉบับก่อนฮะ คือ ก่อนที่จะมีการชี้แจงข่าวนะครับ <coughs> โดยทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์พาดหัวไปครับ ยายอุ้มหลานสี่ขวบตาบวมบูดนะฮะตาบวมปูดไปหาหมอแต่ว่าถูกโรงพยาบาลปฏิเสธการรักษาเหตุไม่มีเงินจ่ายซ้ำเป็นลูกครึ่งลาวเจ้าที่ชี้ต้องไปรักษาที่ลาวนี่พาดหัวของเมเนเจอร์ออนไลน์ครับ ของวันที่สามพฤษภาคมนะครับ โดยบอกว่าทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์ก็มีการอ้างไปถึง แฟนเพจนะครับพิกัดข่าวชาวอุบลครับ นะฮะเป็นการอ้างไปถึงแฟนเพจพิกัดข่าวชาวอุบลเผยเรื่องราวสุดรันทดครับของครอบของครอบครัวหนึ่ง ซึ่งเด็กหญิงนี่ป่วยดวงตาบวมปูดครับ ผู้เป็นยายและก็พ่อคาดว่าจะตาอักเสบ โดยผู้เป็นยายคนที่คอยดูแลลูกหลานเอ่อคนที่คอยดูแลหลานนะครับก็ดูแลด้วยความเป็นห่วงที่ต้องนอนนอนร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดทุกข์ทรมานและก็เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมายายก็เลยได้นำเงินเบี้ยยังชีพคนชรานะครับพาหลานเหมารถไปหาหมอที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีครับ แต่อันนี้ตามแฟนเพจพิกัดข่าวชาวอุบลว่านะครับแต่ถูกปฏิเสธการรักษาเนื่องจากว่าไม่มีเงินจ่ายเพราะหลานเป็นคนต่างด้าวพ่อเป็นชาวไทยแต่ว่ามีแม่เป็นชาวสปป.ลาวครับ และก็ต้องจ่ายค่ารักษาก่อนถึง แปดพัน บาทครับโดยเผยว่าเจ้าที่แจ้งต่อผู้เป็นยายว่าเป็นคนลาวนะครับอันนี้คือทางด้านแฟนเพจว่านะบอกว่าเจ้าที่แจ้งว่าเป็นคนลาวต้องไปรักษาตัวที่สปป.ลาวครับ สุดท้ายยายก็เลยพาหลานกลับบ้านครับ และก็ทุกวันนี้ก็ยังอาศัยเพิงพักของเจ้าของสวนยางอยู่เงินจะซื้อข้าวกินก็ยังไม่มีนะครับพ่อแม่หลานก็ตกงานจากพิษโควิด สิบเก้า นี่ทางด้านแฟนเพจว่าอย่างนี้ครับ โดยนักข่าวเองก็ไปสอบถามเพิ่มเติมนะครับกับนายบุญสารบุญดาพันธ์บุตรดาพันธ์อายุสี่สิบห้าปีนะฮะ อายุสี่สิบห้าปีเป็นพ่อเด็กของเด็กหญิง ความจริงแล้วน้องเขาอายุไม่ถึงสิบห้าปี ก็ไม่ควรจะเอ่ยชื่อนะฮะแต่ว่านักข่าวเองก็ลงชื่อไปนะฮะเอาเป็นว่าเด็กหญิงวอแหวนก็แล้วกันนะครับเด็กหญิงวอแหวน เปิดเผยเพิ่มเติมว่าตนเองนี้เป็นคนไทยครับแต่ว่ามีภรรยานี้เป็นคนลาว ถือบัตรประจำตัวสีชมพูมีบุตรด้วยกันสองคนคนแรกนี่ก็คือเด็กหญิงวอแหวนนี่ฮะอายุสี่ขวบครับส่วนคนเล็กนี่เป็นเด็กหญิงเหมือนเหมือนกันอายุเพียงแค่สามเดือน แล้วก็ช่วงที่เด็กหญิงวอแหวนนะครับได้เดินทางไปทำงานที่จังหวัด ช่วงที่มีเด็กหญิงวอแหวนนี่ครับ ตนเองก็เดินทางไปทำงานอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการหลังคลอดก็พามาให้แก่ ยายก็คือนางเพ็ง เลี้ยง จนถึงปัจจุบันนี้อายุสี่ขวบ อืมถ้าเผื่อเป็นยาย ไม่น่าจะใช่ยายนะฮะเพราะว่ายายนี้จะต้องเป็นแม่ของ จะต้องเป็นแม่ของแม่ ถ้าเผื่อเป็นแม่ของพ่อนี่ต้องเรียกว่าย่านะฮะไม่ใช่ยายต้องเรียกว่าย่าก็คือพ่อเป็นมารดาของคุณพ่อของเด็กบอแหวนนะครับต้องเรียกว่าย่าไม่ใช่ยายยายนี่ต้องเป็นคุณแม่ของคุณแม่นะครับนะฮะเรียกว่ายายนะครับนางเพลงนี้น่าจะเป็นย่าไม่ใช่ยายนะครับ โดยให้ทางด้านย่าเพลงนะครับเลี้ยงจนถึงปัจจุบันนี้อายุสี่ขวบแต่ก็ยังไม่ได้แจ้งเกิด ยังไม่ได้แจ้งเกิด อันนี้ก็เป็นข้อบกพร่องของจริงๆแล้วคือจะต้องแจ้งนะครับ ถ้าเผื่อตายนี่ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ว่าถ้าเผื่อเกิดนี่เขาต้องแจ้งภายในกี่วันผมไม่แน่ใจนะฮะต้องแจ้งเกิดครับเพราะว่าถ้าเผื่อไม่แจ้งเกิดนี่คือหมดสิทธิ์ไปหลายอย่างนะครับการเข้าเรียนก็ไม่ได้การรักษาพยาบาลก็ไม่มีสิทธิ์ครับหลายอย่างนะครับไม่ได้รับสิทธิ์ครับอันนี้อาจจะเกิดจากความไม่รู้ของคุณพ่อนะครับหรือว่าอาจจะรู้แต่ เคิกเวียกนะครับหรืออาจจะไม่เอาใจใส่หรืออาจจะไม่เห็นความสำคัญมีหลายประเด็นครับยังไม่มีการแจ้งเกิดจึงไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านครับ ส่วนคนเล็กนี่แจ้งเกิดอยู่ที่อำเภอนาตาลเออแปลกฮะคนโตไม่แจ้งแต่คนเล็กนี่แจ้งอยู่ที่อำเภอนาตาลหรือว่าอาจจะว่าเกิดอยู่ที่สมุทรปราการและเดินทางกลับมาที่อุบลก็เลยมาจากเสียเวลาไปสมุทรปราการหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะอันนี้ต้องสอบถามอีก นะฮะปัจจุบันนี้ฐานะคุณพ่อเองก็ตกงานจากพิษโควิด สิบเก้า จะได้เดินทางกลับมาที่อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีครับและก็ขออาศัยเพิงพักเจ้าของสวนยางอยู่ และก็เหมือนกับโรคซ้ำกรรมซัดฮะลูกสาวก็มาป่วยเงินรักษาก็ไม่มีที่เจ็บปวดก็คือคำพูดของเจ้าที่ของโรงพยาบาลที่พูดว่าเป็นคนลาวต้องไปรักษาที่ลาวทั้งทั้งที่ผมนี่ก็คือคุณพ่อนี้เป็นคนไทยลูกก็เกิดอยู่ที่เมืองไทย จะผิดก็ตรงที่มีเมียเป็นคนลาวนะครับนี่เป็นคำยืนยันจากทางด้านพิกัดข่าวของชาวอุบลนะครับว่าอย่างนี้ครับนะฮะ อ่ะทีนี้เราก็บังเอิญว่าพิกัดข่าวนี่คือเขาโชว์ภาพน้องวอแหวนนะครับตาบวมปูด ทีนี้น้องเขาอายุ นะฮะต่ำกว่าสิบห้าปี ก็คือเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากข่าวนี้นะครับโดยหลักการจรรยาบรรณของสื่อแล้วนะครับจะต้องทำภาพเบลอนะทำภาพเบลอไม่สามารถนำภาพผมก็เลยไม่สามารถโชว์ภาพจากทางพิกัดข่าวได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นภาพที่คมชัดมากครับนะฮะแต่ว่าโดยหลักการการนำเสนอสื่อนะครับก็ต้องทำภาพเบลอครับ ทีนี้ล่าสุดนี้ทางเพจนะครับ <coughs> ทางเพจที่ว่านี้ครับเพจพิกัดข่าวชาวอุบลนี่ครับก็เปิดเผยเพิ่มเติมบอกว่าขณะนี้มีผู้ใจบุญนะครับมารับน้องไปรักษาแล้วคือพระอาจารย์น้ำ ยานระโต สวนพระพุทธบูชาป่าเฉลิมพระเกียรติจังหวัดอุบลราชธานีครับได้เดินทางไปเยี่ยมครอบครัวเด็กที่ป่วยพร้อมมอบข้าวสารอาหารแห้งและก็เงินสดอีกจำนวน สามพัน บาทครับ และก็มอบเงินสดจำนวน สองพัน ให้แก่รถพยาบาลสมาคมกู้ภัยทิวาเขมราชที่ได้เดินทางมารับเด็กหญิงวัยสี่ขวบที่ป่วยครับเพื่อนำมารักษาตัวที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีขณะเดียวกันก็มีคุณธีรวัฒน์นะครับดำรงอัครวิวัฒน์เจ้าของร้านกาแฟดาวนะครับดาวกาแฟที่อยู่ด้านหน้าของ วิทยาลัยสารพัดช่างนะครับคนที่ทำการตลาดให้แก่กาแฟดาวเรียกน้องดาวก็ได้นะครับ อยู่ที่ถนนจงกลนิทานนะครับตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดครับก็คือค่ารักษานี่ประมาณเฉพาะในส่วนของค่าเอ็กซเรย์นะครับประมาณ แปดพัน ยังไม่นับการรักษาอย่างอื่นอีกนะครับบอกว่าคุณ คุณธีรวัฒน์นะครับ เจ้าของกาแฟดาวที่ว่านี้ครับก็จะเป็นคนที่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดและก็ดูเหมือนว่าคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เองก็อาสาที่จะเข้ามาดูแลด้วยครับ ทีนี้อย่างไรก็ตามจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ครับทำให้ทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมีคำถามตามมาว่าทำไมทางด้านรัฐบาลไม่มองถึงความเป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกันสิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของมนุษยธรรมครับมากกว่าอย่างอื่นเป็นจรรยาบรรณเป็นจรรยาบรรณและก็วิชาชีพการแพทย์สาธารณสุขที่หมอต้องช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนก็ตามครับ และขณะเดียวกันทางด้านแฟนเพจพิกัดข่าวชาวอุบลนะครับก็ได้มีการ <coughs> บอกว่าถ้าเผื่อคนไหนใจบุญต้องการช่วยเหลือนะครับสามารถที่จะช่วยเหลือได้ที่หมายเลขบัญชีคือ หมายเลขบัญชีคือสองศูนย์สองนะครับ เอาไปโทษทีฮะศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ ชื่อนายบุญสารบุตรดาพันธ์พ่อเด็กนะครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสสาขาเขมราชนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภาพนะฮะที่เป็นภาพบัญชีของ เพราะว่าบางคนฟังแล้วอาจจะมีความประสงค์อยากจะช่วยนะฮะอยากจะช่วยครับ ภาพนี้น่าจะอ่า น่าจะลงได้นะครับเพราะว่าไม่ได้มีภาพเกี่ยวข้องกับน้องที่ป่วยแต่ประการใดนะครับดูภาพกันนะฮะ หมายเลขบัญชีถ้าเผื่อใครอยากจะช่วยนะครับดูหมายเลขบัญชีนะครับ นี่หมายเลขบัญชีนี้ครับนะฮะ ดูชัดๆเลยนะฮะ รหัสรหัสสาขาศูนย์ สอง แปด ศูนย์ บัญชีเลขที่ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ศูนย์ ห้า ศูนย์ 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 สี่ ชื่อสาขาเขมราชนะครับชื่อบัญชีคือนายบุญสารบุตรดาพันธ์บัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะครับ ถ้าเผื่อใครที่อยากจะช่วยนะครับก็สามารถที่จะช่วยได้ครับ นี่เป็นทีนี้ถ้าเผื่อเราจับประเด็นนะครับจากทางด้านข่าวที่ Manager ออนไลน์นำมา เสนอนะครับแล้วก็อ้างอิงแหล่งข่าวก็คือพิกัดข่าวชาวอุบลนะครับ ประเด็นแรกคือหนึ่งคือยายย่าไม่ใช่ยายนะฮะย่า พาหลานนี่ไปรักษาตัวนะครับอยู่ที่ทางด้านโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ มีลักษณะเป็นตาอักเสบ ตาบวมปูดนะครับ สอง ก็คือพ่อเป็นไทยแม่เป็นลาวและก็เด็กหญิงไม่มีการแจ้งเกิด และก็สามคือ โรงพยาบาลนะครับปฏิเสธการรักษาครับ ไม่รักษาสี่คือไม่มีเงินนี่คือประเด็นหลักๆนะครับ หลานป่วยนำไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์แล้ว แม่เป็นลาวพ่อเป็นไทยเด็กไม่มีการแจ้งเกิดไม่มีบัญชีเลขสิบสามหลัก แต่ว่าประเด็นที่เสนอข่าวคือโรงพยาบาลนี้ปฏิเสธการรักษาครับให้ไปรักษาอยู่ที่ประเทศลาวนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันที่นี้ครับก็มีฐานะที่ยากจน พ่อนี่ตกงานจากพิษโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับอาศัยอยู่ที่สวนยางนะครับอยู่ที่เขมราชครับ ย้ำว่าประเด็นก็คือโรงพยาบาลไม่รับการไม่ให้การรักษานะครับปฏิเสธการรักษา แล้วก็มีท่านนี้มีฐานะยากจนไม่มีเงินจ่ายด้วยนะครับ และเป็นลูก ก็คือแม่เป็นลาวพ่อเป็นไทยนี่สามประเด็นนะครับ ทีนี้พอเราไปดู อันนี้คือข่าวข่าวเริ่มต้นข่าวต้นเรื่องนะครับเป็นอย่างนี้ครับ แล้วล่าสุดทีนี้ครับ พอเป็นข่าวมาทางด้านโรงพยาบาลครับได้มีการจัดแถลงข่าวในเรื่องนี้ครับ ได้มีการจัดแถลงข่าวในเรื่องนี้นะครับเมื่อวานนี้ครับตอนบ่าย ทีนี้เราจะไปดูคำแถลงข่าวว่าสิ่งที่แถลงข่าวกับเนื้อหาข่าวที่เกิดขึ้นเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับ นะฮะ เนื้อหาข่าวนี้เหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรกับที่ข่าวธนพิกัดข่าวชาวบนนำเสนอไปนะครับเหมือนกันหรือว่าต่างกันเพราะว่าในส่วนของธนพิกัดข่าวนั้นคือฟังในส่วนของเฉพาะ พ่อกับคุณยายนะครับ ให้คำ ให้เรียกว่าให้ ให้ข้อมูล ทีนี้เราไปดูข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งทีนี้ครับก็คือข้อมูลจากทางด้านฝั่งของโรงพยาบาลทีนี้ครับว่าจะเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันทีนี้ครับอ่ะเราไปดูกันนะครับ จาก Manager ออนไลน์เหมือนกันครับก็ต้องขอบคุณ Manager ออนไลน์นะครับที่นำเสนอข่าวทั้งสองด้านนะครับด้านหนึ่งนี่คือทางด้านโรงพยาบาลเขาเคลื่อนไหวเองนะครับเคลื่อนไหวเอง โดยทางด้าน Manager ออนไลน์พาดหัวไปบอกว่าสยบดราม่าโรงพยาบาลไม่รักษาเด็กตาโปนชี้ย่าเด็กกลัวรักษาแพงย้ำคนไทยต่างชาติก็รักษาฟรีเหมือนกันครับ อ้าว ดูนะฮะทีนี้ครับ เมื่อวานนี้ครับวันที่สี่พฤษภาคมที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีครับนายแพทย์มนชัยวิวัฒนาสิทธิพงศ์นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลได้มีการเปิดแถลงข่าวกับสื่อมวลชนกรณีที่มีข่าวว่าโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ไม่รับรักษาเด็กวัยสี่ขวบที่มีอาการตาบวมเปลือกตาปิดไม่สนิทชาวอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีและก็ได้มีการเผยแพร่ในสื่อของโซเชียลนั้นครับก็คือพิกัดข่าวชาวอุบลนั่นแหละครับและก็เมเนเจอร์ก็นำมาต่อยอดต่อ โดยระบุว่าผู้ป่วยนี้เป็นเด็กหญิงอายุประมาณสี่ขวบย่าอันนี้ถูกต้องนะไม่ใช่ยายครับยายคือแม่ของแม่ย่าคือแม่ของพ่อครับ ย่าพามารักษาด้วยอาการตาโปนที่เจ็บป่วยมาประมาณหนึ่งเดือนทำให้ปิดตาไม่สนิทมาราวหนึ่งสัปดาห์ครับโดยมีใบส่งตัวมาจากทางด้านโรงพยาบาลประจำอำเภอเขมราช และก็ผู้ป่วยมาขึ้นบัตรที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เกือบเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับก็คือเกือบห้าโมงเช้า หลังพยาบาลซักประวัติจึงส่งเข้าตรวจที่แผนกจักจักษุนะฮะก็คือไปตรวจกับหมอตานะครับ ต่อมานี้แพทย์ได้หาสาเหตุด้วยการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เขาเรียกว่า ซี ที สแกนครับแล้วก็ตรวจเลือดมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ แปดพัน บาทครับเนื่องจากว่าบัตรตรวจนี้ขึ้น เนื่องจากว่าบัตรตรวจนะครับขึ้นทะเบียนเป็นการชำระเงินสดต่างด้าว อ๋อตอนที่ไปนี่คือ ขึ้นทะเบียนเป็นชำระเงินสดต่างด้าวเพราะว่าเด็กไม่มีเลขบัตรประจำตัวสิบสามหลักก็ตรงกันนะฮะ แต่ย่ายืนยันว่าเด็ก มีพ่อเป็นคนไทยแม่เป็นคนลาวและก็ไม่ได้ไปแจ้งเกิดทำให้ไม่มีเลขสิบสามหลักอันนี้ก็ตรงกันครับ พอได้รับการเช็คคำชี้แจงอย่างนี้นะครับทางด้านเจ้าที่ก็เลยมีการแนะนำให้ย่านะครับไปตรวจสอบสิทธิ์ที่แผนกสังคมสงเคราะห์ซึ่งก็อยู่ภายในโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นั่นแหละครับ เพื่อให้ช่วยเหลือค่ารักษาครับ ตอนนี้หนังเริ่มหนังเริ่มเป็นหนังคนละม้วนแล้วนะครับ ทางด้านพิกัดข่าวนะฮะ รายงานบอกว่าย่าให้ข้อมูลบอกว่าคือพ่อให้ข้อมูลว่าเป็นลูกของคนลาวก็ต้องไปรักษาตัวอยู่ที่ประเทศลาวครับ แต่พอมีการชี้แจงข่าวเมื่อวานนี้บอกว่าจริงๆแล้วนี่ เนื่องจากว่าไม่มีเลขสิบสามหลักเจ้าที่เลยแนะนำให้ไปตรวจสอบแล้วก็ไปขึ้นทะเบียนก็คือชำระเป็นเงินสดต่างด้าวนะครับ แล้วแต่ว่าไม่มีเงินจ่ายทางด้านเจ้าที่ก็เลยแนะนำให้ญาตินี่ไปตรวจสอบสิทธิ์ที่แผนกสังคมสงเคราะห์ที่อยู่ในโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นั่นแหละครับเพื่อให้ช่วยเหลือค่ารักษาและให้กลับมาที่ห้องตรวจอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อที่จะนำเอาใบเจาะเลือดนี่ไปตรวจหาสาเหตุ แล้วก็ย่าก็พาหลานไปที่ห้องเจาะเลือด และก็พบว่าได้รับคำแนะนำให้ไปคิดค่ารักษาครับเพื่อนำไปสงเคราะห์ คือเพื่อนำยอดนี้ไปให้สังคมสงเคราะห์พิจารณาช่วยเหลือ แล้วหลังจากนั้นผู้ป่วยก็ไปที่ห้องเจาะเลือดเออและหลังจากนั้นครับไม่พบผู้ป่วยไปที่ห้องเจาะเลือดครับ จนกระทั่งบ่ายโมงเศษครับ ทางด้านเจ้าที่แผนกตาและก็นักสังคมสงเคราะห์ได้สอบถามไปที่ห้องเจาะเลือดเพื่อติดตามผลแต่ไม่พบครับ จึงประกาศเสียงครับเรียกหาตัวทั้งคู่ถึงสี่ครั้งครับ แต่ไม่มีใครมาพบเจ้าที่เลย รวมทั้งย่าและหลานไม่มีโทรศัพท์ใช้ติดตามตัวด้วยครับต่อมาทราบภายหลังว่าย่าดีพาเด็กกลับบ้านที่อำเภอนาตาลเพราะกังวลใจเรื่องค่ารักษารวมทั้งเกรงไม่ทันรถที่เดินทางมา ประกอบกับหลานสาวก็ร้องงอแงนะครับก็เด็กอายุสี่ขวบนะพูดง่ายๆนะครับ อยากกลับบ้านครับ จึงวางแผนติดตามตัวไปที่โรที่รพสตตามที่อยู่ที่แจ้งไว้ในที่ทำการต่อไปแต่พบว่าเป็นข่าวในสื่อสังคมออนไลน์ก่อนแล้วครับ ครับ ไม่มีคำว่าปฏิเสธการรักษาครับ มีแต่โทรตามตัวประกาศเรียก ครับตามตัวครับ แล้วก็สังคมสงเคราะห์นั้นก็อยู่ในโรงพยาบาลนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าไม่มีเลขสิบสามหลักก็คือทำตามระเบียบพูดง่ายๆนะครับว่าระเบียบเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้ถ้าเผื่อเกิดว่าทำผิดระเบียบคนที่อนุมัติคนที่ปฏิบัติก็มีความผิดอีกทีนี้ครับ เขาก็บอกว่าให้ทำอย่างนี้นะหนึ่ง สอง สามแต่ว่าแน่นอนเนื่องจากว่าผมเองเคยมีประสบการณ์นะครับไปโรงพยาบาลนะครับ ขณะว่าผมอายุขนาดนี้นะฮะก็ยอมรับว่าผมเองก็สับสนนะครับเพราะว่าจะต้องออกจากจุดนี้ไปสู่จุดนี้นะครับและบางทีจะสอบถามใครก็ บางทีชาวชาวบ้านเองก็ไม่กล้าสอบถามด้วยนะครับ แล้วก็บ้านเราบางทีก็หุนหวยทีนี้ครับพอมันยากโอ๊ย อยากไรเศร้ามันออกไปเมื่อบ้านไปเฮ้าว่าท่านก็อาจเป็นไปได้อีกเหมือนกันขณะผมเองก็บางทีก็ยังหุนหวยนะครับนะครับ ทีนี้ทางท่านผอ.ก็คือนายแพทย์มนชัย วิวัฒนาสิทธิพงศ์ครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ก็ยืนยันว่าทางด้านโรงพยาบาลไม่ได้ปฏิเสธการรักษานะครับแต่ต้องแจ้งค่ารักษาพยาบาลไปตามระบบอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ครับเมื่อผู้ป่วยไม่สามารถจ่ายได้จะมีนักสังคมสงเคราะห์เข้ามาประเมินค่าใช้จ่ายแล้วจึงจะให้การช่วยเหลือซึ่งที่ผ่านมาโรงพยาบาลก็มีระบบตรงนี้ไว้ช่วยเหลือผู้ป่วยที่จำเป็นต้องได้รับการรักษาครับ ทั้งที่เป็นคนไทยและก็คนต่างชาติไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของสัญชาติผู้ป่วยแต่ประการใดเหมือนกันครับ เห็นไหมฮะ คำชี้แจงผอ.เป็น หนังคนละม้วนกับที่พ่อพูดและพ่อบอกว่าเจ้าที่แจ้งว่า คือเป็นลูกคนลาวก็ต้องไปรักษาตัวที่ประเทศลาวว่างั้นครับ เป็นหนังคนละม้วนเลยนะครับ และก็ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมานี้ทางด้านโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ซึ่งก็ติดอยู่กับประเทศเพื่อนบ้านทั้งลาวและก็กัมพูชาได้ช่วยเหลือรักษาคนจากประเทศเพื่อนบ้านปีละกว่าสิบล้านบาทครับ ซึ่งเป็นที่ทราบดีของประชาชนทั้งสองประเทศที่กล่าวมา ผมเองในฐานะเป็นสื่อในพื้นที่นะครับเราเองก็เคยสอบถาม ทั้งปลัดกระทรวงทั้งรัฐมนตรีด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้คือประเทศเพื่อนบ้านมารักษาแล้วก็เป็นไม่มีค่ารักษาพยาบาลและก็โรงพยาบาลตามชายแดนที่อยู่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่นี้ครับปีหนึ่งหลายสิบล้านครับ ทีนี้ทางรัฐมนตรีจะมีทางออกอย่างไร ก็เหมือนกับว่าพูดพูดตามตรงนะฮะก็เหมือนกับเอาเงินของคนไทยนี้ไปรักษาคนต่างชาตินะครับแต่ถ้าเผื่อไม่รักษาก็ไม่ได้เพราะ เรื่องของจรรยาบรรณเรื่องของจริยธรรมทางด้านการแพทย์ครับแต่พอรักษาแล้วก็คือ มันก็เหมือนกับว่าเป็นภาระกับเหมือนกับเอาเอาคนของประเทศอื่นมารักษาแต่ว่าใช้เงินใช้ยาของคนไทยเราทีนี้ครับซึ่งเป็นเจ้าของภาษีทีนี้ครับก็มีคำถามที่เกิดขึ้นรัฐบาลเองก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับปฏิเสธก็ไม่ได้รักษาต่อก็เป็นปัญหาอีกครับ นะฮะ นี่ก็เป็นปัญหาที่ค้างคามาเพราะฉะนั้นคำว่าปฏิเสธการรักษานี่คือไม่ใช่เพราะว่าที่ผ่านมานี่ก็ช่วยเหลือมาโดยตลอดนะครับนี่ก็เป็นปัญหาที่ คือในวงการสื่อเราเองก็รับทราบปัญหานี้อยู่ครับแล้วก็มีการสอบถามแม้แต่รัฐมนตรีเองผมก็เคยสอบถามรัฐมนตรีเองก็ตอบไม่ได้เหมือนกันครับว่าจะมีทางออกอย่างไรจนกระทั่งมีนักศึกษาปริญญาเอกนะครับทำวิจัยเรื่องนี้โดยตรงนะครับและก็ไล่มาตั้งแต่นู่นนะฮะตั้งแต่จังหวัดเลยจังหวัดหนองคายจังหวัดนครพนมจังหวัดมุกดาหารและก็มาถึงอุบลเราปัญหาเหมือนกันครับคือโรงพยาบาลที่อยู่ตามชายแดนต้องแบกรับภาระดังกล่าวนี้ครับ คำว่าปฏิเสธการรักษานี่คือไม่มี มีแต่ว่ารักษาและเป็นต้องแบกรับภาระทีนี้ครับ แต่บังเอิญว่าทางด้าน ผู้ที่นำเสนอข่าวนะครับไม่ได้สอบถามทางด้านโรงพยาบาลก็คือฟังเฉพาะเสียงของฝั่งของทางด้านย่าและก็คุณพ่อ คุณพ่อก็บอกว่าเจ้าที่แจ้งว่าเป็นคนเป็นลูกคนลาวก็ต้องไปรักษาตัวอยู่ที่ประเทศโน้นนะครับ อ่า ซึ่งผมเองเราไม่อยู่ <laughs> เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนี่เราไม่รู้นะซึ่งก็มีความเป็นไปได้อีกเจ้าที่บางทีก็อาจจะพูดโดยที่ ไม่เข้าใจคือพูดโดยใช้ สามัญสำนึกของตัวเองตอบให้แก่เจ้าที่เขาให้แก่พ่อทีนี้พ่อเองแล้วก็คนที่พาไปนั้นคือเป็นย่าทีนี้ครับ ย่ากับหลานไปแต่ว่าพ่อเป็นคนที่ให้ข่าวทีนี้ครับเนี่ยคือปัญหาครับ สำหรับอาการเด็กหญิงวัยสี่ขวบซึ่งปัจจุบันนี้ได้รับการรักษาและก็ยังอยู่ในการดูแลของกุมารแพทย์จักษุแพทย์และก็แพทย์สาขาที่เกี่ยวข้องกับโรคที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์แล้วแต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดด้านการรักษาของคณะแพทย์ครับอ่า นี่คือสิ่งที่เรา นำเสนอนะฮะว่าสองฝั่งนะฮะพูดไม่ตรงกัน แต่ว่าล่าสุดนี้คือได้รับการรักษาและก็สิ่งที่น่ายินดีก็คือว่าหนึ่งนะครับ ในแง่ของสื่อก็มีข้อดีคืออะไรหนึ่งคือทำให้เป็นข่าวขึ้นมาแล้วก็มีสังคมให้ความสนใจแล้วก็มีคนที่มีน้ำใจคือคนไทยเรานี่คือจุดเด่นคือใจบุญครับพอรู้ข่าวอย่างนี้ก็ช่วยกันอย่างเช่นกาแฟดาวก็อาสาที่จะเป็นคนที่ดูแลค่ารักษาแล้วก็ยังมีพระเข้าไปช่วยข้าวสารอาหารแห้งเพราะว่าอยู่อย่างลำบากนะครับแล้วก็รวมทั้งมอบเงินสดให้ด้วย สามพัน บาทครับคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เองก็พร้อมจะให้การช่วยเหลืออันนี้ก็เป็นข้อดีของสื่อตรงที่ว่ามีการนำเสนอข่าวนี้นะครับทำให้สังคมได้รับรู้ความเดือดร้อนนะครับของทางด้านคนในสังคมนี้ครับนี่เป็นข้อดี แต่ว่าข้อที่เกิดเป็นดราม่าขึ้นมาคือสื่อสื่อสารเพียงแค่ด้านเดียวทีนี้ครับ สื่อสารเพียงแค่ด้านเดียวแล้วก็เป็นด้านที่ทำให้เกิดผลกระทบต่ออีกฝั่งหนึ่งทีนี้ครับก็คือปฏิเสธการรักษา แต่พอเรามาฟังเสียงของทางด้านโรงพยาบาลแล้วไม่ไม่มีการปฏิเสธครับยังมีการประกาศหาตามตัวด้วยครับแต่ว่าที่ เจอปัญหาเพราะว่าย่าพาหลานกลับเพราะว่าหลานงอแงแล้วก็กลัวเสียค่าใช้จ่ายด้วยนะครับก็เลยพาหลานกลับนะฮะ หนังคนละม้วนเลยครับเพราะฉะนั้นการที่เสพสื่อในยุคปัจจุบันนี้จะต้องไตร่ตรองเดี๋ยวมีเรื่องที่สองตามมาอีกครับตัวอย่างของการนำเสนอข่าวที่ เรียกว่ามโนไปครับแล้วผลสุดท้ายแล้วเงือบทีนี้ครับเดี๋ยวตามมาฮะตัวอย่างของการเล่นสื่อโซเชียลครับมีบางคนก็โทรมาสอบถามผมว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับเราก็ทำไมคุณนพพรไม่นำเสนอข่าวนี้เพราะอะไรนะครับเราบอกว่าถ้าเผื่อข่าวไม่มีแหล่งข่าวที่ยืนยันเราไม่กล้านำเสนอครับเพราะว่ากลัวเงือบเหมือนกันครับแล้วก็เป็นจริงอย่างที่ว่าด้วยครับอ่ะทีนี้เราไปถึงในส่วนของผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับ ถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปนะฮะอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับซึ่งเขาเองก็เป็นถือว่าเป็นอู่ที่ได้มาตรฐานมากครับมีความพร้อมเครื่องมือครบครันทันสมัยนะครับ พร้อมมากทีเดียวครับ เนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าเขาเป็นอู่ที่ใหญ่มากครับมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านแล้วก็รวมถึงนะครับในส่วนของ ทางด้านช่างเองก็มีการพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่องมีการ upskill นะครับ ความพร้อมเนี่ยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของรถยนต์ครับแต่ราคาย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนี่คืออุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธไปได้เลยนะครับมั่นใจและก็สบายใจครับ ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่น ไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจนะครับอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ มีข่าวแจ้งมาจากทางด้านกรมทางหลวงนะครับสืบเนื่องจากว่ากรมทางหลวงจะมีการก่อสร้างทางลอดต่างระดับสองชั้นนะครับอยู่ตรงสี่แยกดงอูพึ่งและก็สี่แยกวนารมสองจุดด้วยกันนะครับและก็ต้นเดือนนี้ก็คือต้นเดือนพฤษภาเขาจะเริ่มมีการขุดอุโมงค์ครับทำทางลอดต่างระดับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ผิวจราจรนี้หายไป ก็เลยอยากจะให้พี่น้องป้องปายครับไปศึกษาทางเบี่ยงทางเลี่ยงตอนนี้เขามีการจัดทำป้ายแจ้งเป็นระยะระยะท่านมาจากศรีเกษมาจากยโสมาจากอำนาจนะครับจะเข้ามาตัวเมืองจะต้องเลี่ยงอย่างไรจึงจะเกิดความคล่องตัวจะต้องเลี่ยงเข้าบ้านท่าบ่อเลี่ยงเข้าดำพระเลี่ยงเข้าขามใหญ่อย่างไรจะไปทะลุตรงไหนครับเขามีการปักป้ายบอกและก็ทำ คิว อาร์ Code ให้ท่านเข้าไปศึกษาด้วยเพื่อที่จะลดปัญหาการจราจรนะครับด้วยความห่วงใยจากกรมทางหลวงครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งถ้าเผื่อใครที่จะเข้าไปศึกษาในเรื่องนี้ครับและก็การก่อสร้างนี้จะใช้เวลาประมาณสามปีนะครับถ้าเผื่อสามปีแล้วเสร็จเราก็จะได้ทางลอดต่างระดับที่สวยงามที่สุดในภาคอีสานครับ